ก็ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็อยากจะสอบถามถึงเทคนิคในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกคุณภาพของกลุ่ม พี่ๆครับ ไล่ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินครับ
ต้องไถ
ครับการเตรียมดินนะครับที่การทำเมล็ดพันธุ์นะครับเราต้องไถดะนะครับไถดะตากไว้แล้วก็
ไถ
เอาน้ำใส่นะครับน้ำใส่แล้วเพื่อจะให้เข้าพันธุ์ผลออกก่อนนะครับหรือว่าเมล็ดวัชพืชออกก่อนแล้วเราก็ถึงพรวนดินอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะดำเนินการเพาะปลูกต่อไปนะครับเพื่อ
ผลดินแล้วน้ำเข้ามันแห้ง
ป้องกัน วัชพืชแล้วก็เข้าดิดเข้าเด้งนะครับเพื่อให้เข้าเมล็ดพันธุ์เขามีคุณภาพที่จะส่งกับศูนย์เมล็ดพันธุ์เข้าต่อไปตัวเองนะครับ
ก็เป็นการตัดพันธุ์ปน
ครับถ้าหลังจากปลูกแล้วนะครับหลังจากปลูกแล้วเขาก็มีการถ้ามีเข้าปนออกมานะครับตีนอกแถวนะครับเขาก็จะช่วยกันตัดนะครับเป็นกลุ่มนะครับตัดพันธุ์ผลออกทั้งหมด นะครับแล้วก็ ถ้ามัน ถึงเวลาออกรวงมานะครับเขาก็ช่วยกันทอดคอรวงอีกข้างหนึ่งนะครับถ้า เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับที่ผมทำทุกวันทุกปีเนี่ยนะครับว่าต้องถอดเมล็ดพันธุ์ออกคือหมดไอ้ที่เป็นนั้น
พันผล
พันธุ์ผลออกคือหมดเลยนะครับ
นี่ก็มีตัวช่วย
เพื่อ จะให้เมล็ดพันธุ์เป็นเมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์ที่ส่งขายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์เข้านะครับ
ตัวนี้ก็
แต่มีก็มีตัวช่วยเหมือนกัน
มีตัวช่วย การกำจัดวัชพืช
ครับ เออ วัชพืช
นี่ก็ช่วย
ในหล่องเข้า
เขาดิ้งเขาดีเขาเด้ง
อืม
ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ช่วยได้
เออกับจะได้จะดี
ในในหลองเขา
ช่วยได้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
ในหลองเขา
ประหยัดต้นทุน
ประหยัด
จะได้ประหยัด
นะครับ
ต้นทุนเยอะ
ต้นทุน
ต้องใจสารเคมี
อ่า อ่ามันต้องได้จัด
ใจสารเคมีบ่ต้องใจ
โดยมันใจสารเคมีดีว่าฝุ่นฆ่าหญ้าคุมหญ้าเลยนะครับมันโดย
คนค้ายา
ใจแห้งต่อเก่านะครับโดยเฉพาะอย่างผมบอกครั้งแรกว่าเราต้องเตรียมพื้นที่แล้วก็ล่อให้
กำจัด
วัชพืชหรือว่าเข้าดีเข้าเด้งออกก่อนแล้วก็ถึงพรวนทับให้มันเป็นเป็นปุ๋ยให้มันครั้งหนึ่งครับ
แต่มัน
ตัวนี้ช่วยโดยเฉพาะเขาที่ปลูกรถ ที่ปลูกมือนี่ว่าเพราะว่าร่องมาเต่ากัน
ลงเสมอ
ต้องมาเสมอ
ร่องมาเสมอ
ถ้าใจต้องใจรถปลูก
อ่า ต้องใจรถปลูกเขาจะได้
มีอัน
กำจัดวัชพืชได้ง่าย
ครับ
ง่าย
ตัวนี้นะ
วีเดอร์
เจ็บง่าย
เนาะ
วิดเดอร์ชื่อมันนี่
วีเดอร์
เนาะ
แล้วเรื่องโรคแมลงครับ เรามีการป้องกันอย่างไรบ้างครับ
โดยเฉพาะโรคแมลงนะครับเขาต้องแกล้งเข้านะครับเขาจะปล่อยน้ำทิ้งนะครับปล่อยน้ำทิ้งทั้งหมดปล่อยให้ดินแห้งนะครับ
ลูกแมลงนี่
แตก
แล้วเขาจะมีต่อนะครับต่อที่ว่าวัดปริมาณน้ำนะครับ วัดปริมาณน้ำว่าอยู่ในดินเขาว่าน้ำเขาจะเหลือเพียงพอก็
สูงประมาณสามสิบ
พอดีเพราะว่า บางคนเนี่ยจะรูน้ำกันนะครับ บาสังเกตว่าต้นข้าวอิ่มน้ำหรือไม่อิ่มน้ำนะครับปกติต้นข้าวจะอิ่มน้ำอยู่ตลอดนะครับถ้าดูตามตีแกล้งเข้านะครับตามตามนี้ต่อ พี วี ซี ที่เขาแกล้งไว้นะครับ เข้าเขานี่ มันต้องการน้ำนักถึงขนาดนั้นนะครับเพราะน้ำเขาในดินยังเหลืออยู่เข้าพอกินได้ แล้วก็ลดน้ำพื้นที่น้ำที่ว่าจะเอามาลู่มาแย่งกันหรือว่าลด น้ำมันนะครับที่สูบน้ำมาใส่นาเขานะครับว่าเขาไม่ต้องได้เปลี่ยนสิ้นเปลี่ยนชุดนี้ตัวเองนะครับ
การเชื้อเชื้อเพลิงเขาประหยัด
เพราะเขาได้มีการแกล้งเข้าหรือว่าวัดปริมาณน้ำในดินอยู่นะครับ สุดยอดเลยครับว่าเขา ประหยัดต้นทุนมากๆเลยครับที่ว่าประหยัดเรื่องการสูบน้ำใส่ในแปลงนาเขาตัวเองนะครับ
แล้วลองให้ประเมินในเบื้องต้นนี่ลดไปประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์พอครับ ลดเยอะเลยครับ ปุ๋ยก็ลดไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับลดปริมาณปุ๋ยการใจการใจปุ๋ยครับ
เคยใจสิบกระสอบเขาเหลือประมาณห้ากระสอบ
นาปลูกกับนาหวานแตกต่างกันเนาะ
แตกต่างเยอะเลยครับระหว่าง
แตกต่างนาปลูกนี่ประหยัด
นาหวานนะครับกับนาปลูกจะแตกต่างกันเยอะเลยครับ
ปุ๋ย นาปลูกประหยัดปุ๋ย
คือ คือทายพอได้เลยครับว่าระหว่างนาปลูกกับนาหวานคือพอได้เลยครับ
นี่ แค่ปุ๋ยปุ๋ยแค่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งในสามเนาะ
ครับ
หนึ่งในสาม
ประหยัด
ประหยัด
แนวทางในการทำนาอย่างนี้ก็ช่วยส่งเสริมความสามัคคีในชุมชนด้วย
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องงกน้ำ
ครับ
ครับมาต้องไปแย่งน้ำกันเลยครับ
ต้องงน้ำ
มาต้องไปสูบน้ำเสี่ยงน้ำมันอีกนะครับ
บางทีผืน ผืนนานี่แห้งแต่ตั้งตั้งปื้นนี่ตั้งหลุมนี่มันมีน้ำอยู่
มันบ่แห้ง
ครับ
นะครับบ่ต้องวิตก เดินได้แค่ตั้ง ลากเข้านี่ต้องเออ
พอเดินได้แต่ในดินเขายังมีน้ำอยู่เหลืออยู่นะครับ
ในมีน้ำอยู่
ตามที่ได้ไปดูกันมานะครับมีปัญหาอะไรครับ
อ่า
ตามที่เขาทำ
ครับ
แต่เขาจะโตเร็ว
ที่เขาแกล้งเข้ามา ยัด
อืมถ้าน้ำเข้า
ตอนนี้พื้นที่พื้นที่กลุ่มเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
พื้นที่กลุ่มทั้งหมดนี่สองร้อยกว่าไร่ครับ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ใช้เทคนิคแกล้งข้าวไปแล้วประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วผลตอบรับจากสมาชิกท่านอื่นๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอบรับดีที่สุดเลยครับ
ก็
ตอบรับดีที่สุดเลยครับ แทบไม่มีปัญหาเลยครับ
มีปัญหามีปัญหา
เพราะเขาได้ทดลองกันดูแลเห็นผลจริงๆเลยครับ
อย่างนี้เราก็มาพิสูจน์ด้วยการถอนกอข้าว
ครับ
ส่งท้ายนะครับ
ครับ
ครับครับครับ
ได้เลยครับเอา เอาหนึ่งสอง เยี่ยม
เยี่ยมจริงๆเลย
เยี่ยมจริงๆเลยครับ <laughs>